สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่สุภาษิตชีวิตงามนะฮะแน่นอนครับว่าอยู่กับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะ เช่นเคยครับคุณผู้ชมครับนะฮะเรามาเรื่องพูดคุยถึงเรื่องราวคำสอนสุภาษิตคำพังเพยต่างๆนะครับในสัปดาห์นี้ก็มีมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับเริ่มกันที่เพราะมีอดีตเราจึงมีประสบการณ์
ตรงนี้แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่ว่าคนยุคใหม่สมัยนี้ไม่เข้าใจ
อ๋อครับ
คนยุคใหม่สมัยนี้เนี่ยเอาอากูเป็นครู
อืม หรือว่าคุณ Google นะฮะ
และเขาคิดว่า เขาสามารถหาความรู้ได้ จากการเปิด Google
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ย
ฮะอืม
เขาจึงคิดว่าไม่จำเป็น
อืม
ต้องฟังผู้หลักผู้ใหญ่
ต้องฟังอา
นะคะ
ครับ
แต่เขาลืมไปว่า สิ่งที่เขารู้มันเป็นเพียงความรู้ แต่สิ่งที่ผู้ใหญ่ที่เคยทำอะไรมาแล้ว
อืม
มันเป็นความรู้บวกกับประสบการณ์
ครับ
นะครับ
อืมใช่ๆ
พี่จำได้ว่ามี อธิการท่านหนึ่ง
ครับ
ท่านพูดบอกว่า เวลาท่านสอนหนังสือเปิด PowerPoint นะสมมุติตัวเลขอะไรกันนะเขาอาจจะอยู่หน้า5เขาบอกเด็กไปหน้า12แล้วอะ
ครับ อา
คือเด็กเปิด Google ไง
อา อาๆอ๋อ
เขากำลังอธิบายหน้า1 หน้า2 หน้า3 แต่เขาแจกชีตเด็ก
อา ครับๆอืม
เด็กก็เปิดดู
ครับ
นะคะหรือไม่งั้นเด็กกด Google ดู
อา
อาจจะมีสไลด์แชร์อยู่ใน Google
ครับ
เด็กไปถึงหน้า12แล้ว
อา
แต่สิ่งที่เด็กมิสหรือเด็กขาดก็คือ อาจารย์ผู้นั้นเวลาเขาสอนแต่ละหน้าเขาได้บวกประสบการณ์ของเขาที่ไม่อยู่ในชีต
อาคือในนั้นมันก็เป็นในนั้นเป็นความรู้จริงๆแหละแต่ว่ามันก็เป็นตัวหนังสือที่เรารู้ในเรื่องแค่ตรงนั้น
เข้าใจยัง เป็นความรู้ที่อาจารย์เขาต้องการมามอบให้ แต่อาจารย์ก็จะมีตัวอย่างซึ่งเกิดจากประสบการณ์ของเขาเนี่ยแทรกในแต่ละประเด็น
อืม อืมเป็นการยกตัวอย่างให้เห็นด้วยและให้เขาเข้าใจจากประสบการณ์อา
จากประสบการณ์ แต่เด็กคิดว่าอ่าน Google ก็รู้ทั้งนั้นแหละ
อา
มันไม่ใช่
หรือว่าเปิด Google มาก็จังหวัดนี้ติดอยู่กับติดกับทิศนี้ติดกับทิศนี้จะเป็นอย่างนั้นอย่างงี้แล้วก็จบ
พี่นะที่พี่จัดรายการแบบนี้นะพี่ดีใจเพราะอะไรรู้ไหมพี่ไปเจอใน Facebook
ครับ
มีคนคนหนึ่งเขาบ่นรายการอะไรเขาไม่บอก
อา
แต่เขาบอกว่าไงรู้ไหม
ว่าไงครับ
ถ้าจัดรายการได้แค่นี้ดู Google ก็ได้
โอ้โฮ โอ้โฮสุดเลยนะเนี่ยสุดเลยนะ
คือไม่ขยายอะไรเลยไง
อาไม่ขยายความ
คือได้อะไรมาจาก Google ยังไง
ครับอืม
ก็เท่านั้น
ก็เท่านั้น
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าถ้าเกิดฟังเขาจัดรายการ
ต้องพูดเท่านั้น อืม
กลับไปดู Google จะเจอเรื่องเดียวกัน
เจอเรื่องเดียวกันอ่านเองก็ได้เท่ากัน
เท่ากัน ไม่มีขยายไม่มีขยี้
อา
ถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะบอกเด็กๆทั้งหลายเลยนะครับว่า เวลาที่คุณเจอใน Google คุณได้ความรู้
แน่นอน
แต่ถ้าคุณคุยกับผู้ใหญ่ซึ่งมีการทำงานทำการมีประสบการณ์มา
ครับ
คุณจะได้ ภาคปฏิบัติที่เกิดจากการประยุกต์ใช้ความรู้นั้น
อืม
เข้าใจยัง
คือเอาความรู้ที่เราอ่านที่เราเห็นนั่นน่ะเอามาบวกกับประสบการณ์ของผู้ใหญ่เราจะได้ ประยุกต์รวมกันเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องใหม่เลยนะ
เพราะการประยุกต์ใช้ความรู้คือปัญญา
ครับ อา
มันจึงมีคำพูดว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด คนที่มีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดคืออะไรมีความรู้ดีแต่ประยุกต์ใช้ความรู้นั้นไม่ดีพอเพราะไม่มีปัญญา
อ๋อครับครับ คือเรารู้หมดอะเนาะรู้ไปทั่วแหละ
สมมติในกอเนี่ย
ครับ
สอบได้95จาก 100นะคะ
อืม ครับ
ในขอเนี่ยได้82จาก 100แต่พอเติบใหญ่ไปทำงานปรากฏในขอรุ่งเรืองกว่าในกอ
อา อา
หลายคนบอกอุ้ยในกอความรู้ดีได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจบจากมหาวิทยาลัยดีๆของรัฐเลยนะเนี่ย
อืม
ส่วนในขอเนี่ยนะ
ครับ
มันเรียนมหาวิทยาลัยเปิดด้วยซ้ำ
อืม
แล้วมันไม่ได้เกียรตินิยมหรอกแต่ตอนนี้มันรวยกว่าในกอตั้งเยอะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
อืม
เราก็ตอบเลยว่ากอมีความรู้มากกว่าขอ
ครับ อาใช่
แต่ขอมีศิลปะในการประยุกต์ใช้โดยการใช้ปัญญาเนี่ย
อืม
จึงทำให้เขาเอาความรู้นั้นไปใช้ในภาคปฏิบัติได้ดีกว่าในกอ
อืม
เพราะฉะนั้นในกอความรู้ดีกว่าในขอแต่ปัญญาสู้ในขอไม่ได้
ครับ อืม
ในขอความรู้สู้ในกอไม่ได้แต่ในขอมีปัญญามากกว่าในกอ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันนี้เลยเนี่ยคือเราต้องมีการเอาไปประยุกต์ใช้เป็นหลักด้วยนะตอนนี้
ใช่ แล้วคนที่ได้ประยุกต์แล้วเขามีประสบการณ์ เราจึงฟังประสบการณ์จากเขาด้วย
อาครับ อืมอาครับ
คือตอนนี้เนี่ยก๊อปปี้อันนี้ต้องขออภัยครูบาอาจารย์นะครับ
ครับ ครับ ครับ
เวลาสอนปริญญาโทปริญญาเอก เด็กครึ่งห้อง
อืม
ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์
โอ้เขาหลากหลายอาชีพปริญญาโทปริญญาเอกนี่นะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าสอนท่องเที่ยว
ครับ
เราอาจจะเจอพนักงานโรงแรม
อาใช่
เราอาจจะเจอเจ้าของบริษัททัวร์
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ ถ้าคนสอนเนี่ย ไม่มีประสบการณ์
ครับ
อ่านตำรามาสอน ระวังเถอะจะโดน เด็ก ที่มาเรียนด้วยบอกไม่ใช่นะคะอาจารย์
อาๆ อืม
อย่างนี้เป็นต้น
เรื่องที่กำลังทำอยู่มันน่าจะมันเป็นแบบนี้นะจริงๆแล้วโรงแรมมันเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้แล้วนะอย่างงี้นะ
หรืออย่างสมมติว่านิเทศ
ครับ
ถ้าคนจบโทจบเอกนิเทศแล้วไปสอน
ครับ
แล้วปรากฏคนที่มาเรียน
อืม
คนนี้ทำรายการโทรทัศน์คนนี้ทำรายการวิทยุคนนี้เป็นดารานักแสดง
อืม
คนนี้เป็นทำงานบริษัทโฆษณาคนนี้เป็นคนทำ สไลด์ขายอะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณไปพูดไปจาเนี่ย ปรากฏว่าคุณพูดผิดนะ จากภาคปฏิบัตินะ
อืม อืม
แล้วคุณคิดว่าคนที่เขาเรียนกับคุณเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงเขาจะเชื่อถือคุณไหมล่ะ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเขาถึงได้บอกว่า ความรู้ไม่ได้อยู่ใน textbook ที่ปกแข็ง แต่ความรู้อยู่ที่ประสบการณ์ที่มีโอกาสได้ทำ เพราะความรู้ในปกแข็งคือความรู้ที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า
อืม
knowledge
อืม
แต่ประสบการณ์การนำเอาความรู้นั้นไปประยุกต์ใช้ในเชิงปฏิบัติ
ครับ
ให้เป็นประสบการณ์ อันนั้นเนี่ยภาษาไทยเรียกปัญญาภาษาอังกฤษเรียก wisdom เพราะฉะนั้นคนเรานะ
อื ม
อย่าไปคิดว่า Google เนี่ย มันทำให้เราได้ทุกอย่างเพราะมันให้ได้แค่ความรู้แต่มันไม่ให้ประสบการณ์
ช่วยได้นะ ประสบการณ์ครับผม
ประสบการณ์ต้องฟังจากคนที่เขาเคยทำ
และเคยผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับนะฮะ
คือตอนนี้พี่ต้องบอกว่าที่เมื่อกี้พี่ยกมือไหว้ครูบาอาจารย์บางคนก็คือว่า
อะ ครับ
เขาไม่มีประสบการณ์แต่เขาต้องสอนวิชาที่ควรจะมีประสบการณ์
โอ้โฮอย่างงี้มันก็ลำบากเหมือนกันนะครับมันอาจจะ
อ้าว พี่เคยรู้จักนะพ
ไม่ตรงและไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยี่ครับ
เคยรู้จักอาจารย์นิเทศนะ
ครับอืม
ถามหนูสอนวิชาอะไรอ่ะ
อา
หนูสอน Public Speaking ค่ะ
ครับ
แต่เราไม่เคยเห็นคนคนนี้ไปปาฐกถาที่ไหนหรือไปพูดอะไรที่ไหนแต่สอน
อืม
Public Speaking
อะฮะ
หนูสอนอะไร หนูสอนการเขียนบทวิทยุค่ะเหรอ แล้วหนูจัดรายการวิทยุรายการอะไรเหรอ
ไม่ได้ทำ
มันน่าห่วงนะ
อืมนะฮะ มันก็เหมือนไม่ตรงสาย
สอนวิชาสื่อข่าว
ด้วยแล้วก็ประสบการณ์ไม่มีอย่างงี้นะ
สอนวิชาสื่อข่าวเคยสื่อข่าวสักเรื่องไหม เคยไปสัมภาษณ์ใครไหม
เออ
ถูกไหมล่ะ
อะฮะ เอาล่ะนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอดีตนะฮะทำให้เรามีประสบการณ์นั่นเองนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้าเรากลับมาสักครู่เดียวครับ
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลกเต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัวเราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth รารักโลก
Not a collection, it's our mission.
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a collection It's our mission.
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะฮะเรามาพูดครับ
นี่พูดเรื่องประสบการณ์พี่อยากยกตัวอย่าง
ครับ
เพื่อนรุ่นพี่ของก๊อปปี้นี่
ครับ
ชื่อแม่แขกเนี่ย
ฮะ
นะคะ ถ้าสมมุติว่าคนเขายึดเอาแบรนด์ เป็นหลัก
ยึดแบรนด์ครับ
แขกไม่ได้จบจุฬา
ใช่
แขกไม่ได้จบนิเทศจุฬาไม่ได้จบวารสารธรรมศาสตร์
ครับ
ที่คนเขาล่ำลือในแง่แบรนด์
นะฮะ
แต่ปรากฏว่าแขกเป็นครูนิเทศที่ดี
อืม
เพราะแขกมีประสบการณ์ของการเป็นบรรณาธิการข่าวบันเทิง
อาใช่
ถูกไหม
ครับ
แขกอยู่ในวงการโทรทัศน์มาเป็นเวลายาวนาน
อาใช่ครับ
แขกสามารถทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงจนกระทั่งมีโอกาสได้ไปร่วมงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานนิเทศเป็นผู้อภิปรายบ้างเป็นผู้แสดงปาฐกถาเป็นกรรมการนู่นนี่นั่นมั่ง
อืม อา ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถึงแขกจะจบสวนสุนันทา แต่เมื่อเทียบกับการที่แขกจะสอนหนังสือแล้วแขกอาจจะสอนได้ดีกว่าคนที่จบด็อกเตอร์จากธรรมศาสตร์จบด็อกเตอร์จากจุฬา
อืมเพราะมีประสบการณ์
มีประสบการณ์มากกว่า
ตรงในสาขานั้นๆ
ถูกต้อง
อืม
นี่คือสิ่งนี้ที่พี่อยากจะให้ชี้ให้เห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่อยู่ในวงการบันเทิงวงการโทรทัศน์ ก็พี่เห็นไหมว่าคนที่ดังในวงการโทรทัศน์
ครับ
หลายๆคน
อืม
ไม่ได้มาจากจุฬาธรรมศาสตร์เกษตรมหิดลนิด้าที่เราคิดว่าเป็นมหาลัยเลอเลิศ
อืม ครับ
บางคนมาจากราชภัฏ
อืม
บางคนมาจากรามคำแหง
ครับ
และที่มาจากมหาลัยกรุงเทพก็เยอะมาก
ใช่
ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบในแง่ของการสอบเข้า แน่นอนเราก็ต้องมองว่าคนสอบเข้านิเทศจุฬาคนสอบเข้าวารสารธรรมศาสตร์ต้องคะแนนสูงกว่าคนที่ไปเรียนอย่างที่พี่ว่านี้
อืมใช่ๆๆ
นะ เรียนนิเทศที่ราชภัฏเรียนนิเทศที่ราชมงคลเรียนนิเทศที่มหาลัยเอกชน
อืม ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
เรียนหอการค้าเรียน
เรียนรังสิตเรียนกรุงเทพอืม
มหาลัยกรุงเทพเรียนรังสิต แต่ปรากฏว่าพอเรามาดูคนที่อยู่ระดับต้นๆหลายคนไม่ใช่เด็กไม่ใช่นิสิตจุฬา
ใช่ครับ
หลายคนไม่ใช่นักศึกษาธรรมศาสตร์
อืม
เพราะฉะนั้นต้องบอกได้เลยว่าความรู้ก็ส่วนหนึ่ง
อืม
มันเป็นศาสตร์ แต่การ
อาแต่เราต้องมีความรู้อืมครับ
ประยุกต์ใช้ความรู้เหล่านั้นมันเป็นศิลป์
อา อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนมีศาสตร์แต่ไร้ศิลป์
อืม ครับก็ทำอะไรไม่ได้นะ
ย่อมสู้คนที่มีทั้งศาสตร์และศิลป์ไม่ได้
อืม ครับ
คนบางคนอาจจะมีศาสตร์น้อยกว่า
อา
แต่มีศิลป์เหนือกว่า
ครับ
จึงสามารถใช้ปัญญาในการจะนำเอาศาสตร์นั้น
อืม
มาทำงานแล้วประสบความสำเร็จมากกว่า
ครับอืม
อันนี้พี่อยากจะพูดเตือนคนสมัยใหม่ เพราะคนสมัยใหม่ชอบไปคิดว่า ข้อมูลที่ได้จาก Google เพียงพอจนกระทั่งไม่ต้องสนใจครูบาอาจารย์หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์
ประสบการณ์ อานี่ไง
อันนี้สำคัญ
อืมเพราะฉะนั้นมันก็เลยผมก็เลยไม่รู้มันเรื่องเดียวกันหรือเปล่านะผมก็เลยจะบอกว่าหลายๆที่หลายๆแห่งเนี่ยเขาจะบอกว่ารับผู้มีประสบการณ์
ก็เพราะประสบการณ์สำคัญกว่าไง
นี่ไง เออนี่ไง
คือบางทีถ้าเกิดเราไปดูสถาบัน
ครับ ครับ
เราอาจจะเลือกกอที่จบมาจากนิเทศจุฬา
อืม
เราอาจจะเลือกขอที่จบจากวารสารธรรมศาสตร์
ครับ ครับ
เราอาจจะปฏิเสธคอที่จบจากราชภัฏ
อา
เราอาจจะ ปฏิเสธงอซึ่งจบจากรังสิต
ครับ
แต่พอ เราดูการทำงานเป็นสัก3 ปี 5 ปี
อา
เราจะรู้แล้ว
อานะฮะ
นะฮะ
เพราะฉะนั้น
คือมันไม่เสมอไปว่างี้ก็คือมันมีคนที่เก่งทั้งศาสตร์และศิลป์อันนี้มีนะฮะ
ครับ ครับอืม
หมายความความรู้ก็แน่น
ครับ
แล้วการประยุกต์ใช้ความรู้นั่นก็สุดยอด
ประยุกต์ใช้ก็ได้ อืม
จึงเป็นคนมีประสบการณ์ล้ำเลิศ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันบางคนศาสตร์น้อยแต่ศิลป์สูง
อา
ก็แปลว่าถ้าดูคะแนนสอบ
รู้จักเอาไปใช้นะ
ไม่เท่าไหร่เลยแต่การที่มีความรู้น้อยนิดอันนั้นน่ะประยุกต์ใช้ได้ยอดเยี่ยมมีปัญญา
อืม ครับ
นะคะ ก็ยังดี
อืมก็ยังใช้ชีวิตได้ครับ
แต่สิ่งที่น่ากลัวคือคนมีศาสตร์และไม่มีศิลป์
<chuckles> มีแต่ความรู้อย่างเดียวเอาไปใช้ไม่ได้
โอ้โหไปดูคะแนนสิเกียรตินิยมอันดับหนึ่งวิชานั้นได้90วิชานี้ได้88วิชานี้ได้86ดีมากเลย
เยอะไปหมดนะ
คะแนนเฉลี่ยออกมาเนี่ย
<chuckles>
3.8 เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
อา
แต่ปรากฏว่าบริหารธุรกิจล้มเหลวอะไรต่างๆนานา
อืมอือฮึๆ
ไปทำงานก็ไม่ได้อยู่ในแนวหน้า
ครับ
ปรากฏว่าสุดท้ายไปเป็นลูกน้องสวนสุนันทาไปเป็นลูกน้องสวนดุสิตไปเป็นลูกน้องรังสิตไปเป็นลูกน้องมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
อืม
ไปเป็นลูกน้องรามคำแหง เพราะว่าคุณขาดศีล
อืมสิ่งคือกัน
จึงทำให้ประสบการณ์ของคุณสู้คนที่เขามีศีลไม่ได้
ก็คือการเอามาประยุกต์ใช้ ในหน้าที่การงานต่างๆนี้นะ
ถูกต้อง
นะฮะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกแล้วว่าขอเตือน
เออเพราะว่า
คนที่หลงรัก Google เนี่ยขอเตือน
อืมแต่ว่าในปัจจุบันเด็กรุ่นใหม่เองอะไรเงี้ยก็จะมีความแน่ว่าฉันแบบฉันรู้มาทั้งหมดฉันแน่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉันค้น Google มาแล้ว เอาจริงๆ
<laughs>
เขาเชื่อไง
อืม
คือเขาเชื่อว่าไม่จำเป็นจะต้องเข้าห้องเรียนไปฟังครูบาอาจารย์
อืม
เพราะอยากจะรู้อะไรอากูบอกได้
อืม
ซึ่งมันก็จริง ในแง่ที่ว่าหาข้อมูลเนี่ย
ครับ
จริง
อา
อากูบอกได้จริงๆ
ครับ
คีย์อะไรไปได้หมด
อืม
แต่สิ่งที่เป็นประสบการณ์ที่เป็นตัวอย่างของการประยุกต์ใช้ไอ้สิ่งที่ปรากฏใน Google นั้นเนี่ย เราต้องฟังจากคนที่เขามีประสบการณ์
อืม เพราะในตัวหนังสือที่เห็นอยู่นั้นมันไม่มีอยู่แน่นอนแล้วล่ะ
มันก็แค่ความรู้ไงไม่ใช่ปัญญา
ครับผม นะฮะ เพราะครับ <chuckles> เฮ้อเลยนะ
ก็อยากจะบอกนะ
ครับ
หนึ่งการเรียนรู้ก็ต้องเชื่อประสบการณ์
อันนี้เรื่องจริงมันเป็นจริงๆครับ
คืออย่าไปเชื่อว่าตำราสามารถบอกได้
อืม
ตำราไม่บอกอะไรหรอกตำราเป็นแค่ศาสตร์
ใช่ครับ ครับนะฮะ เพราะมีวันวานเราจึงเติบโต
อันนี้รากเหง้า
อ๋อรากเหง้า
อ้าว
อา
ต้นไม้ไร้รากล้มไหมล่ะ
ล้ม อืม
รากไม่แน่นล้มไหมล่ะ
ล้ม
เพราะฉะนั้นเราถึงต้องเป็นคนที่ไม่ลืมอดีต
ใช่
เราถือว่าอดีตคือบทเรียน
อื ม ครับ
และเราอยู่ในวันนี้
อืม
อยู่บนฐานของอดีต และเราทำวันนี้เพื่อให้เป็นฐานของวันพรุ่งนี้
อา อ๋อนา อา
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ย ต้องไม่ลืมรากเหง้าสำนวนไทยมีนะ อย่าเป็นวัวลืมตีน
อ๋อใช่ๆๆอย่าเป็นวัวลืมตีนอืม
อดีตเราเป็นมาอย่างไร
ครับ
เราก็ต้องเรียนรู้จากมัน
อืม
อดีตที่เลวร้าย
ครับ
อย่าไปพร่ำพิไรรำพันเสียอกเสียใจกับมัน เรียนรู้ได้บทเรียนจากมันก็พอแล้ว
อืม
ส่วนอดีตที่ดีงามนั้นจงเก็บมาเป็นความภาคภูมิใจเป็นกำลังใจ
ครับ
ในการที่บอกว่าฉันเคยทำได้
อา
เพราะฉะนั้นถ้าฉันจะต้องทำอะไรต่อไปฉันมั่นใจว่าฉันทำได้
ทำได้อานี่ไงอ้อ
นี่ไง
อดีตวันวานนี่ทำให้เรามีประสบการณ์และเราเติบโตนะแหมเรื่องนี้ดีจริงๆ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มีคนเขาพูดกันเขาบอกว่า
ครับ อืม
สำนึกประวัติศาสตร์คือสำนึกแห่งความรักชาติ
อาใช่ครับ
ถ้าเราอยากให้คนรักชาติเนี่ย เราต้องสอนประวัติศาสตร์เขา
อา
เพราะในประวัติศาสตร์จะบอกอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เกิดความรักชาติ
อืมนะฮะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับมีอดีตเรามีประสบการณ์ที่ดีเรามีวันวานเราก็จะเติบโตช่วงนี้เราพักสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้าเรากลับมาสักครู่เดียวครับ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลก เต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัว เราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth บรารักโลก
Not a collection, it's our mission.
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
<laughs>
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะแหมเราได้ไป2เรื่องนะครับอดีตประสบการณ์วันวานทำให้เราเติบโตฮะ
เราเรียนประวัติศาสตร์เราจะรู้วีระเวรวีรกรรมหมดอะนะคะ
ใช่ใช่
ยากลำบากมาแค่ไหนอย่างไรจึงรอดปลอดภัยมาได้
อืม
ที่เรารอดปลอดภัยมานั้นมีบรรพชนคนใด ที่เป็นคนที่ได้ทำอะไรให้กับเราเสียสละแค่ไหนปรีชาชาญแค่ไหนอย่างไรนี่คือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย
ทำตรงไหนอย่างไรนะอืม อืม
ได้เรียนรู้และก็ซาบซึ้ง นะคะ
อืม
พี่เคยเรียนประวัติศาสตร์กับดร.สิงโตจางตระกูล
ครับ
ซึ่งทำให้พี่รักประวัติศาสตร์มาทุกวันนี้ เพราะอาจารย์เนี่ยไม่ได้สอนให้เราจดจำพศ
อืม ครับ
แต่อาจารย์จะสอนให้เราคิด ในสิ่งที่ตรงข้ามกับประวัติศาสตร์
อือฮึ ครับ
อย่างเช่นอาจารย์จะถามว่าถ้าพระเจ้าตากไม่ได้ออกไปแล้วก็กลับมากู้ชาติคุณคิดว่าประเทศไทยตอนนี้เป็นเช่นไร มันไม่มีในประวัติศาสตร์เราต้องคิด
อืม ไม่มี
หรือถ้าเกิดตอนนั้นรัชกาลที่5ไม่ทรงยอม้ที่จะเสียพื้นที่ให้กับฝรั่งเศสและอังกฤษคิดว่าตอนนี้ไทยจะเป็นอย่างไร
โอ
อาจารย์สอนแบบนี้
และณเวลานี้เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเรา ไม่เรียนไม่มีประวัติศาสตร์ต่างๆเหล่านั้นมาแล้วปัจจุบันนี้ประเทศไทยของเราไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะ
โอ้ถ้าไม่มีพระเจ้าตากเหรอไม่มีพระเจ้าตากเนี่ยมองก๊อปปี้
เป็นหม่องไปแล้วเนาะ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีรัชกาลที่5เมอร์เซียก๊อปปี้แล้ว
นะฮะ <chuckles> เอาล่ะคุณผู้ชมครับนั่นก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมนะครับต้องบอกว่ามีอดีตทำให้เรามีประสบการณ์มีวันวานให้เราเติบโตนะครับสัปดาห์นี้เวลาหมดลงแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และอาจารย์เสรีวงศ์มณฑาเราลากันไปก่อนสวัสดีครับ